ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็เดินทางจากอิสตันบูลนะคะ มาที่ซีวาส ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆ เด็กๆมาถึงก็ลงสวนเก็บผักเก็บผลไม้กันเลย ดีใจกันใหญ่นะคะ
เคเรมอะไรนะลูก
ตอนที่เราไปถึงนะคะ ก็จะเป็นหน้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ ชาวบ้านเขาก็เก็บทำความสะอาดแปลงผักกันหมดแล้ว ก็คือปลูกอะไรมันก็จะไม่ค่อยโตแล้วล่ะค่ะ เพราะอากาศมันก็เริ่มเย็นนะคะ แต่ปู่กับย่าก็เออยังเหลือผักบางส่วนให้เด็กๆได้เก็บกันนะคะ มีพริก มีเอ่อถั่ว มีฟักทองให้เด็กๆได้เก็บกัน เด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ ตัดภาพมาที่พี่เคเลมนะคะ
โอเค
หิวมาก เพิ่งมาถึงคุณแม่ก็ไม่รู้จะทำอะไรให้กินนะคะ
เป่าก่อนนะ
ก็ฝากท้องไว้กับผัดมาม่าค่ะ
อืม
นี่นะคะ บรรยากาศโดยทั่วไปก็ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ จะฤดูใบไม้ร่วงมันก็จะแห้งแล้งนิดนึง แต่ก็ยังคงความสวยงามของภูเขานะคะอ่ะก็เริ่มทำงานกันเลยค่ะ ทำโต๊ะนะคะ เอาเศษไม้เหลือๆมาทำโต๊ะ ส่วนคุณย่านะคะ ก็ทำคัดแม่ให้เรากินนะคะ ก็เป็นเหมือนกับเพรสตี้ ข้างในก็จะเป็นไส้ผัก เป็นไส้วอลนัท เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมาก ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ